เราเริ่มจะสำเร็จแล้วไหม มาทำแล้วรวยได้ไหม เป็นบางส่วนมาหลอกกันรวยดีไม่ดี ดีไม่ดี จากบริษัทชื่อ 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 ใครมั่นใจว่ารวยกับแกจะขอเสียงหน่อยเร็ว รวยไม่รวย ดีไม่ดี สตาร์จะเอาอะไรบ้างสตาร์จะเอาอะไรบ้าง ขอเสียงเอาหน่อยเร็ว หันไปจับมือกันด้วยเฮ้ยเราขาวอะไรบ้างเลย จับมือกับเร็ว จับ พี่น้องครับ มาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มบ้างขอเสียงหน่อย เคยมาวันนี้แบบถูกอุ้มขึ้นรถมามีไหมฮะ ว่าไปไม่ได้รางวัลแน่นอนไปเอารางวัลไปแบบไปไปนั่งเฉยๆไม่รู้เรื่องรู้ราวขึ้นรถกับเขามีนี่นี่ มีนี่นี่ โลกภายใน กำหนดโลกภายนอก โลกภายใน สร้างสรรค์โลกภายนอก โลกภายใน สะท้อนผ่านโลกภายนอก คนส่วนใหญ่คิดว่า เสียงเลยมีร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเลย
ภาพบรรยากาศนะครับ
บอกย้ำเลยเพื่อนจริงเลยไปไป
ตอนนี้คือไฟลุกท่วมเลยนะครับ
แล้วพูดว่ากูร้อยเปอร์เซ็นต์
พี ที ที นะครับ
พูดต่อไปว่ากูร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่โค้ชตั้ม
กูร้อยเปอร์เซ็นต์ กูร้อยเปอร์เซ็นต์
ตั้มปลุกพลังครับตอนนี้
กูร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหวไม่ไหว ยังสู้ไหม ใช่ไม่ใช่ รักการเรียนรู้ขยันอึดอดทนไอ้เนี่ยกัดไม่ปล่อยทำแทนที่ไม่รวย ไม่รวย ไม่รวย ถึงรวยกูก็ไม่ ถึงรวยกูก็ไม่ หันไปจับมือกับเพื่อนถึงรวยกูก็ไม่เลิกไปเลย ช่วยช่วยเอ้ยเอ้ยตาย เหนื่อยแค่สองวันแล้วบอกว่ารับไม่ได้ตายใช่ไม่ใช่ ดีไม่ดี ดีไม่ดี สู้ไม่สู้ ทีมไหนชนะเลิศขอเสียง นั่งลง นั่งลง ต้นไม้ต้นเดียวกันเก็บคะแนน ดูเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอเสียงคนรวยหน่อยเร็ว ขอเสียงชาวในบ้านหน่อยเร็ว กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ไหวไหมเนี่ยไหวไหม โอเคพอพอพอ พอเอา
ดูภาพบรรยากาศนะครับ สนุกสนานแบบ
ไหวไม่ไหว สู้ไม่สู้ รวยไม่รวย กับบริษัทเชื่อ กับบริษัทเชื่อ ถ้าจะรวยสำเร็จต้องเป็นตำแหน่ง เป็นตำแหน่ง เป็นตำแหน่ง ใครจะเป็นชาวในบ้านเราเสีย เฮ้ยชาวในบ้านเรา นั่งลง นั่งลง ใช่ไม่ใช่ ดีดีดี ดีดี เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องครับเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือสิ่งที่เราสัมผัสกันอยู่ตอนนี้แต่ที่เราตอกย้ำตอกย้ำไปเรื่อยๆเป็นการโปรแกรมเข้าไปเข้าไปโปรแกรมสู่จิตใต้สาม จิตใต้สาม มาวันนี้คือเรามาโปรแกรมเจ็ดหรือเก้าจุดสาม อยู่ มาวันนี้โปรแกรมเจ็ดหรือเก้าจุดสาม เจ็ดหรือเก้าจุดสาม วัว ใครบอกว่าเก้าจุดสามเสีย ใครบอกว่าเจ็ด ใครบอกว่าอย่ามายุ่งกับกูนะที่พูดพูดไป ให้มันจบเลย
ในคอร์ส พี ดี ทีนะครับ
เราจะมาดูว่า
ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับวันนี้คอร์ส
ในที่มันอยู่ในหัวเรา
พี ดี ที ไฟลุกเลยครับวันนี้
ชีวิตในอีกห้าปีข้างหน้าของเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับคนห้าคนที่เราสนิทด้วยใช่ไม่ใช่
โค้ชตั้มกำลังสอนนะครับสุดยอดเลย
ถ้าคบกับคนอื่นกามเป็นยังไงจ๊ะ
พลังเยอะมากนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ
ว้าย ถ้าคบกับคนอื่นกามเราจะเป็นคนมักซี่สมา ตาผมที่เสริมเป็นคนไหน ซีไม่ใช่ ซีไม่ใช่ ว้าย มันแปลว่าอะไรเธอแปลอะไรซี่แปลว่าอะไร
อันนี้คือบรรยากาศนะครับในคอร์ส
ซี่แปลว่าอะไร ทีมสีแดงเกินมาตรฐานเราแต่ให้มวยห้าสิบคะแนน คนบางคนทำอะไรก็รวยใช่ไหมใช่ ขายอะไรเปลี่ยนอะไรก็รวยจริงไม่จริงธุรกิจซบเซามักจะฟื้นตัวได้เสมอใช่ไหมใช่ คนบางคนไปที่ไหนสัมภาษณ์งานทำงานแป๊บเดียวก็ตกงานถูกไล่ออกจริงไม่จริง ขายของก็เจ๊งใช่ไหมใช่ คนบางคนซื้อหวยถูกบ่อยไหม คนบางคนคนทุกคนได้พอ คน ชีวิตคือการต่อสู้ การต่อสู้ทำให้จิตใจเข้มแข็ง ถ้าปราศจากจิตใจเข้มแข็งที่ผ่านการต่อสู้ คนเรามักจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ล่องลอยไปตามยถากรรม ชีวิตที่ไม่เคยต่อสู้ย่อมเป็นชีวิตที่อ่อนแอ ความสำเร็จใดๆจะได้มาล้วนต้องการล้วนต้องผ่านการต่อสู้เท่านั้นใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ย้อนหลังกลับไปประมาณสิบปีที่แล้ว มีการสัมยุทธ์ครั้งสำคัญเกิดขึ้นในครั้งนั้นมีสเปิร์ม ที่เข้าร่วมชิงชัยนับสิบสิบล้านตัว และแล้วสเปิร์มตัวที่แข็งแรงที่สุด วิ่งเร็วที่สุดก็เข้าไปฝังตัวอยู่ในรังไข่ของมารดาก็เกิดเป็นเซลล์มีชีวิตและกลายมาเป็นเราทุกวันนี้ เราจึงเกิดมาพร้อมกับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ขอเสียงคนชนะหน่อยแล้ว แต่ถ้าสเปิร์มตัวนั้นมองดูตัวเรานี่เลยเราขี้เกียจก็แบบเนี้ย นี่เลยเราง่วงนอนก็แบบเนี้ย นี่เลยเราหนี้สินรกรุงรังก็แบบเนี้ยนี่เลยเราไม่เอาถ่านก็แบบเนี้ย มันจะรู้สึกอย่างไร แต่ถ้าสเปิร์มตัวนั้นโลกภายใน กำหนดโลกภายนอก โลกภายใน สร้างสรรค์โลกภายนอก โลกภายใน สะท้อนผ่านโลกภายนอก คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาควรเรียนรู้จากภายนอกแต่คนส่วนใหญ่ลืมไปว่าสิ่งที่เขาควรเรียนรู้มากที่สุดคือเรียนรู้จากภายในของตัวเอง ปัจจัยภายนอกมีผลกระทบต่อความสำเร็จของชีวิตเราเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยภายในมีผลกระทบต่อความสำเร็จของชีวิตเราถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สิ่งแวดล้อมภายนอกอาจมีผลกระทบต่อเราบ้างแต่ถ้าเราไม่ยอมสิ่งแวดล้อมภายนอกมีอิทธิพลและแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจริงไหม จริงไหม จริงไหม ไม่มีใครทำให้เราเจ็บปวดได้ถ้าเราไม่ยอมไม่มีใครทำให้เราท้อถอยได้ถ้าเราไม่ยอมไม่มีใครทำให้เรายอมแพ้ได้ถ้าเราไม่ยอม ขีดจำกัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนเราไม่ได้อยู่ภายนอก มันไม่ได้แปลว่าคนที่ตาบอดสองข้างสู้เราไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าคนที่ขาด้วนสองข้างสู้เราไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าคนที่แขนด้วนสองข้างสู้เราไม่ได้แต่ขีดจำกัดที่แท้จริงอยู่ที่เราสร้างขึ้นในความคิดและจิตใจของเราเองจริงไหม กินไหม กินไหม ทุกคนอยากสำเร็จไม่มีใครอยากล้มเหลวแต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดคือตัวใคร ตัวใคร ตัวใคร เพราะสิ่งที่ชีวิตเป็นของยิ่งใหญ่ความกล้าคือความกลัวความกระตือรือร้นคือความเฉยชาความขยันคือความขี้เกียจความเข้มแข็งคือความอ่อนแออันนี้คือความที่มาจากความคิด ความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่น ความสำเร็จลูกหลังความล้มเหลวคำถามที่ตั้งในห้องนี้แตกต่างกันเรื่องสำเร็จล้มเหลว สำเร็จล้มเหลว สำเร็จล้มเหลว ขอเสียงคนสำเร็จหน่อยแล้ว ใครมั่น